เพื่อนๆครับ ต้นไม้ที่เราปลูก เราแทบไม่อยากตัดเขาเลย แต่ก็จำใจต้องตัด เพราะ เขาสูงมาก เราจะทำยากนะครับ เราก็ไม่สามารถทำเองได้ทำสูงมาก เราจำเป็นต้องไปหาคนมาช่วยทำใช่ไหม แต่ตอนนี้ถ้าเราอยากทำเอง เราต้องคอยตัดคอยแต่งเขาไม่ให้เขาสูงมากนะครับ อย่างต้นนี้เห็นไหมปล่อยไว้นาน กิ่งเขาใหญ่ น้ำหนักก็เยอะ เขาก็ถ่วงลงมานะครับ ก็เป็นเพราะความเสียดายนี่แหละไม่อยากตัดสักที แต่ตอนนี้จำเป็นแล้วครับ ต้องตัดแต่งเขาบ้าง อุปกรณ์เครื่องมือที่ต้องใช้ในการตัดกิ่งนะครับ ก็มี เลื่อย เลื่อยที่แบบด้ามสไลด์ให้มันยืดขึ้นไปได้ เราก็ไม่จำเป็นต้องปีนป่ายขึ้นบันไดไปนะครับ มันอันตราย แล้วก็ เลื่อยหรือมีดมือเนี่ยแหละครับ อย่างน้อยก็อย่าลืมแต่งตัวให้ เพื่อความปลอดภัยของเราครับ ถุงไม้ถุงมือหมวกแว่น เสื้อผ้า เพื่ออะไรรู้ไหมฮะบางทีต้นไม้จะมีหนอนขน ซึ่งทำให้ระคายเคืองถึงกับคันมากก็มีนะครับ ถ้าคนแพ้จะแพ้แพ้มาก
ไม่ต้องกลางถนนก็ได้เดี๋ยวเอารถออกมันจะได้ไม่เสียเวลาเอ้า